สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พานี่นะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในคลิป One Day with Padie ค่ะ ตอนนี้นะคะไอซ์อยู่ที่สตูดิโอของไอซ์เองค่ะ ชื่อว่า Love Photograph หรือว่าเรียกอีกชื่อว่าเจริญสตูดิโอก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถไปใช้บริการกันได้นะคะ ซึ่งเรื่องราวของวันนี้เนี่ยเราจะไปงานอีเวนต์กันนะคะ ซึ่งงานนี้ลืมกล้องอยากเล่าให้ทุกคนฟังก็เลยต้องแวะมาเอากล้องที่นี่ก่อน เราจะไปงานอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่แอบให้ดูนะคะว่านี่เรากำลังจะถ่ายรูปของต่างๆนานาที่เราจะ give away ส่วนข้างหลังก็คือเป็นของที่ใช้ถ่ายอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะมีช่างภาพมาถ่าย เพราะว่าไอเนี่ยคิดว่าจะถ่ายเองแต่บางทีมันก็ถ่ายไม่สวย มันก็เลยหงุดหงิดก็เลยให้ช่างภาพถ่ายดีกว่า มันจะได้แบบมีความสวยมีความปังนะคะ
แล้วหน้าตอนนี้เนี่ยก็มีความแบบ glow ซ่อนแสงมาก เพราะว่าปัดไฮไลท์มาเยอะมาก แล้วอากาศก็แบบร้อนชื้นมากจริงๆ ตอนนี้หน้าแบบเปียกไปหมดแล้วนะคะ
ไหนก็ให้ไหนนะคะ จะขอให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักของสตูดิโอเจริญสตูดิโอของไอนะคะ มันน่ารักมากๆจริงๆเลย เดี๋ยวจะมีการทำสตูดิโอทัวร์ดีกว่าว่ามันน่ารักมากแค่ไหนคะ นี่white balance ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยเราไปงานช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบไปงานกันนะคะทุกคนไปค่ะรองเท้าก็ใส่ส้นสูง ทางเดินก็มีความเดินยาก ชีวิตลำบากไปหมดจะล้มไหมเนี่ยเราโอ้โอ้ ระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปหามอเตอร์ไซค์วินนะคะ เราจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เราก็มีการแกะกล่องของที่ห้องนอน ซึ่งจะบอกว่ามันรกมากเว้ย คือของมันเยอะมากจริงๆ คือไอ้แบบเปิดแล้วเปิดอีกเปิดอีกก็ตามมันก็จะมีของกลับมาเยอะตลอดเลย นี่คือบ่นแต่ก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าของทั้งหมดเป็นของที่อยากได้หมดเลย เจอตัวแล้วค่ะทุกคน วินปากซอย6นะคะ เราจะไปรถไฟฟ้ากันนะคะ
โอ้หัวเหอะโอ้สภาพ เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงๆค่ะทุกคน
เฮ้ย ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแมวน้ำอะเพราะว่าตัวเปียกไปทั้งตัวเลยอะแล้วก็จะมีตัวแบบเปียกๆลื่นๆเหมือนแมวน้ำอะอู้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 เหมือนมากเลย เปียกไปหมดทั้งตัวเลยจ้า ถ้า BTS ยังไม่มา ตรงนี้จะเป็นน้ำตกไนแองการานะคะ ร้อนมาก นั่นคือของขวัญค่ะทุกคน วินมาเหมือนกันค่ะ แว่นเหมือนกันค่ะ ทุกคนค่ะ กิจกรรมของงานวันนี้คือการสระผมค่ะ ซึ่งผมไอเนี่ยหอมมากนี่ยังไม่แห้งสนิทเลย เพราะเมื่อเช้าเพิ่งสระผมมา เดี๋ยวเราจะมาสระอีกทีนึงค่ะ ซึ่งไอไม่ได้เด๋อคนเดียวนะคะ นี่คือ
นี่ค่ะสระมาเมื่อเช้าเลย
<laughs> มีการ
ม้วนมาแล้ว
ม้วนปลายงุ้ม นี่ยังโชคดีที่ปล่อยผมปลายตรงมา ไม่อย่างนั้นจะมีความเงือบเกิดขึ้น เมื่อเช้าได้สระผมมาหรือเปล่าคะ
เมื่อเช้าไม่ได้สระค่ะรอดไปค่ะ
เป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้ไปเลยค่ะ บอกว่ากลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วค่ะยูผมสวยมาก มีความเป็นลอนธรรมชาติมาก สวยมากจริงๆอนุญาตให้ชมได้
สวยอ่ะ
แล้วปากพี่นุ้ยนี่ต้องแดงขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
เมื่อกี้กินไอติมไผ่ทอง
กลายเป็นคนหน้าจืดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ เมื่อกี้ถามน้องไอซ์ทำไมน้องไอซ์ไม่ทาปากอ๋อลืมเลยทาเยอะไป
มาโชว์ผมอันน่ะอันน่ะ
เฮ้ยผมสวยจริง ผมสวยจริงงงมาก
เออจริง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 เฮ้ยอยากลองจับอ่ะ อยากขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเชิญ
มีความทะลึ่งเบเบ้เฮ้ย มันลื่นเว้ย
จริงจริงจริง
เอาจริงนี่คือจากที่คิดคาดมาผมสีประมาณนี้เนี่ยจับไปต้องแบบ
จะต้องพังมาก ใช่
มีความเส้นฟางต้องไปว่าเขาเฉย แต่จะบอกว่าจับแล้วมันไม่ฟาง
สุขภาพดีไหมคะน้องไอซ์
สุขภาพดีมากจริงๆค่ะ
เสื้อยีน
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นอ่ะทุกคนดม
ต้องมีการแบบ
พอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าผมหอมมาก แล้วก็มีความนุ่มสลวยมากตอนเป่าเป่าเป่าเนี่ยค่ะ ผมไม่พันกันเลย
ผมมันเหมือนมันได้นอนเหมือนมันได้พักผ่อนมันได้ฟื้นฟูเต็มที่ ขนาดทำลอนยังแบบลื่นแล้วก็แบบอย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าแบบเจ๋งมากเลยชอบมากเลยค่ะ โดบเหรอ
อ้าว คุณหลอกดาว
อังกฤษ
เฮ้ย นี่นี่นี่มัน เฮ้ย มันกลับ
DOVE Oh my god OMG
ทุกคนค่ะ ปรากฏว่าดิฉันโดนหลอกค่ะ ตอนแรกมางานเปิดตัวของ e w a t ปรากฏว่านางไม่ใช่ e w a t ข้างในนางเป็น Dove Oh my god OMG คุณหลอกดาว แต่ก็ดีนะ เป็นการ blind test คือแบบนี่ก็แบบตอบไปตามความรู้สึกจริงๆเลยว่า เฮ้ย มันดูดีจริงๆ คือกินมันหอมแล้วมันก็แบบลื่นแต่โคนจะหลดไป ปรากฏว่ามันคือ Dove นี่เองค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ แล้วนี่ก็มีความหิวแล้ว เราเลยจะมากินข้าว ซึ่งร้านที่เราจะมากินเนี่ย เป็นร้านโปรดของไอเลยนะคะ ซึ่งก็คือร้านคำพูนนั่นเอง
และเรามากับสาวงามท่านนี้ค่ะทาดาเราจะมากินข้าวกันนะคะที่ร้านคำพูนะคะ มันต้องแซ่บมากแน่นอนอยู่มาก
การที่คนหิวสองคนมากินส้มตำคืออะไรคะ ปิดจ็อบแล้วค่ะ ทุกอย่างหมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงมาก โดยเฉพาะนั้นค่ะ น้ำปูปลาร้าเป็นของเด็ดที่ชอบมาก ยังกินได้อีกคำคนคะเรากำลังซื้อสิ่งนี้ค่ะ มันคือที่ชาร์จแบตสำรองที่มีความอลังการมาก เพราะว่ามันไม่ต้องพกสาย สายมันตรงนี้เลย มันมีสายในตัวไว้แก คือแบบอลังการมากพกอันเดียวคือสามารถใช้ได้เลย ยังไม่พอนะ เวลาชาร์จใช่ปะนางก็ตั้งสวยๆอย่างนี้เว้ย ตอบโจทย์ชีวิตอย่างเรามาก เราจะเอาสีทองค่ะ เพราะว่ามีความเข้ากับกระโปรงอย่างรุนแรง เกิดมาเพื่อกันและกัน เกิดมาเพื่อกันและกัน
ทุกคนคะทางเราเนี่ยซื้อที่ชาร์จแบตสำรองมาเพราะว่ามือถือแบตจะหมดก็เลยจะชาร์จที่ชาร์จแบตสำรอง ซึ่งมันก็ชาร์จได้จริงๆค่ะ แต่มัน ใช้ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วมันก็หมดไปเพราะมันเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วที่นี่ ก็แบตมือถือจะหมด จากนี้เป็นต้นไปคือแบบไม่มีมือถือใช้แล้วนะคะ มีแค่เรากับกล้อง ซึ่งแบตกล้องก็จะหมดคืออะไรกัน
เอาล่ะ ตอนนี้ไอตัดสินใจว่าไอจะมานวดนะคะ ซึ่งไอจำได้ว่ามันมีร้านนวดอยู่ตรงนี้ของเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าคิดไปเองนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกัน เฮ้ยมีจริง มีจริงนี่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 ร้านอะไรก็ไม่รู้ แค่อยากนวดมากไม่ไหวแล้ว อยากนวดมาหลายวันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าแพงสู้ไหวหรือเปล่า นวดเสร็จแล้วค่ะ สบายมาก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเป็นเวลาการกลับบ้านนะคะ ซึ่งไอก็คิดอยู่ว่าจะกลับบ้านยังไงดี เพราะว่า รถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องเดินไป แต่ถ้าแท็กซี่เนี่ยก็ต้องรอนาน เดินไปรถไฟฟ้าแล้วกัน แล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไลฟ์แกะของที่รกมากตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มไลฟ์ไปแล้วด้วย เพิ่งคิดได้ว่าต้องถ่าย vlog
ซึ่งคนดูก็เริ่มเข้ามากันแล้วเด้ออยู่ตรงนี้เด้อ เฮ้ย มีความอายมากเลยอะคือห้องแบบรกมากจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเค วันนี้เราจะแจกตุ้มหูด้วย ซึ่งนี่คือตุ้มหูจำนวนมาก ซึ่งเราใช้ไม่หมด เราก็จะทำการแจก ซึ่งเราก็ยังคิดกระบวนการไม่ออกนะคะว่าเราจะแจกไงดี เดี๋ยวเราก็จะมาด้นสดกันเอาค่ะ
เฮ้ยทุกคนเกือบลืมไปเลยอะไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยล้างหน้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าจะต้องเก็บของตรงนี้ก่อน ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยคงจะต้องจบ vlog กันเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย